ลาก่อน และระวังพวกคาลิกาด้วยล่ะ
กำลังพาข้าทัศนศึกษาอยู่เหรอวิปสเปลช
เจ้าพาพวกเราหลงเข้าไปแล้วแน่ๆเลย ไม่ต้องห่วงหรอกสเกเลทอร์เราใกล้ถึงแล้วล่ะ
เฮ้ยดูสิ เคยมีคนผ่านทางนี้มาแล้วเหรอ
ไม่น่าจะใช่รอยเท้าของพวกสเกเลทอร์
ผิดแล้ว นั่นวิปสปลช เอาละวิปปลชเข้ามาเลย
กล้าดียังไงเรียกข้าด้วยชื่อศัตรูเฮ้ย
ย่า
ช้าก่อน พอได้แล้วเซราตัส
นี่ท่าน กัปตันแรนดอลเหรอ
ข้าคือราชาแรนดอลแห่งอิเทเนียแล้ว และข้ากำลังทำภารกิจอยู่
ภารกิจของท่านคืออะไรฝ่าบาท
เรากำลังตามจับตัวสเกเลทอร์มันวางแผนที่จะโจมตีวิหารกะโหลกเทา
เซราตัสเจ้านั่นถือดาบของสปีเลียนอยู่
โอ้โอ
ใช่แล้วนี่คือดาบของชาวสปีเลียนพวกเขาเป็นพันธมิตรเหมือนกับที่พวกเจ้าเคยเป็นพวกเราเคยร่วมต่อสู้กัน
นั่นมันก็ ผ่านมานานแล้ว
ถ้าพวกข้าทำภารกิจเสร็จเมื่อไหร่ ข้าจะมาช่วยเจรจาข้อตกลงระหว่างพวกเจ้ากับชาวสปีเลียนให้แล้วกันนะ
ข้าคิดว่าข้าพอมีวิธีช่วยท่านจัดการกับสเกเลทอร์ ให้พวกเขาผ่านไป
เมื่อกี้ท่านพ่อท่านเจ๋งสุดๆไปเลยอะ
นั่นไงพวกมัน
สเกเลทอร์
ฮะ แรนดอลล่ะ ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันเจ้าเกือบตกผาตายไปแล้วนี่งั้นมาจบเรื่องนี้กันเลยดีไหม นี่
ทางนั้น
<laughs> นี่
อดัม เจ้าไปซะอดัมเจ้ารีบกลับขึ้นไปข้างบนซะ
ตา เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
เราติดกับแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเจ้าก็ตายแล้ว
ด้วยพลังแห่งวิหารกะโหลกเทา
พลังจงสถิต
<laughs> ไปที่วิหารกันเถอะ
เกาะไว้แน่นๆนะฝ่าบาท
โว้นี่เราเลี้ยวมาผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ย
เจ้าโง่เอ้ยดูสถาปัตยกรรมโบราณพวกนี้สิต้องเป็นพวกสภาที่สร้างวิหารอย่างแน่นอน
เห็นไหมล่ะเหมือนอย่างที่ข้าพูดเอาไว้ไม่มีผิดเลย
ขี้ประจบ
ฮึมข้าละมันไส้ชะมัดเลย
เจอแล้ว เหลือแค่ประตูนี่เท่านั้นและที่ขวางข้าและสุดยอดพลังเอาไว้ สนามพลัง
สเกเลทอร์ เจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองวิหารเด็ดขาด
งั้นขอข้าพูดอะไรสักหน่อยละกันนะ จัดการพวกมันทุกคน
ไม่นะ
พลังแห่งวิหารจะต้องเป็น
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
เอ้ย
ฮีแมนรู้ได้ยังไงกัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน